ดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องมณี channel ก็ มาพบปะกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ที่วัดเรือล่ม บ้านขยงนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใจบุญใจกุศลนะคะ เดินทางมา ขอโชคขอลาภกัน ก็ มาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้คุณป้าก็เดินทางมาจาก เดินทางมาจากไหนเนาะค่ะป้าหนูลืมแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋อมาจาก ศรีขอรภูมิ
สีขอเนาะจ้ะเนาะ มาหาเห็ด
อำเภอศรีขอ
จ้ะ มาหาเห็ด
ตำบลนารุ่ง
มาหาเห็ดก็เลยแวะมาขอโชคขอลาภนะคะ ที่ อ่าวัดเรือล่มนะคะ
บ้านนาลุ่งตำบลนาลุ่ง
บ้านนาลุ่งตำบลนาลุ่ง
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดเดียวกันนี่แหละเนาะสุรินทร์
ศรีขอรภูมิ จ้ะจ้ะ เห็นระบตา
บ่
ซองดีๆจ้าซองเบิ้งดีๆ
โอ้มันส่งดีแหลมก็ไม่เห็นเลย โอ้ย
เขาเพิ่นเพิ่นอนุญาตให้คนนั่งบ่
จ้ะ
เพิ่นอนุญาตให้คนนั่งเบิ่งบ่
นางส่งบ่ นางส่งนางแบบจังไดนางซื่อๆนี่บ่จ้ะ
นั่งซื่อๆนี่แหละครับ
ได้อยู่มั้งจ้ะได้อยู่ดอก
ว่าเพื่ออยากมานั่งบ่
อืม
ถามไว้นะ
จ้า ได้อยู่จ้ะ มดแดงหลายเนาะ
คนเขามีดวงเนาะเขามัวเขาก็เห็นเลย
จ้า
นั่นมันมีดวง
มันก็เป็นคือเลขหลายหม่องอยู่แต่ว่ามันสิแม่นหรือบ่เท่านั้นเนาะ
อืม
อืม เฮาก็ จินตนาการเอาคือว่าล่ะจ้ะ
อืม
บ่เห็นนะจ๊ะเนาะ
อืมอืมเห็น
บ่เห็น เจ้าเจ้าก็ย้ายไปรอบๆพื้นทุกจุดทุกจุด
ให้เขาทับมือยังเห็นชัดเนาะ
จ้ะ
อืม
คันเบิ่งตาเปล่าบ่เห็น
โอ้ยข้อยบ่ได้เวียนจากเจ้าเลยเด้อบ่ได้ข้อยมาขอโชคขอลาภเด้อเจ้าก็ปัด
คันเบิ่งตาเปล่าบ่เห็นนี่เอาโทรศัพท์มาส่องจ้ะสิเห็นจ้ะ
เออ อืม
อืมคนนั้นเอาแล้วใบหนึ่ง
ใคร
เอาเอง
เอาเอาตังค์ไหนอ่ะ
ปล่อยที่
มันเอาเหรียญอะไร
อะไรไม่รู้เก้าสอง
เอาตังค์ไหนเอา
ของข่อยของข่อย
นี่ไง
โอ้หมดแดง
มดแดงหลายจ้ะ
โอ้ยมดแดงมันไม่ให้เรายืนมั่งเนี่ย
ได้แล้วบ่จ้ะ <laughs> ได้ตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
ให้แม่ค้าเด็กน้อยหยิบให้บ่ฮู้ได้หยัง
เห็นบ่
เก้าสอง
แม่ค้า
แล้วก็เห็นนี่
ขอซองหน่อยจ้ะขอซองเบิ่ง
ก็ว่าเห็นนี่หันก็ว่าสองสาม
ห้าห้าแปดศูนย์เก้าสอง
แม่ค้า
เพิ่นหยิบให้เองบ่จ้ะ
ก็มา บอกคนให้หยิบให้
ไม่เสียไม่เสียยกเสีย
อ๋อบ่อ๋อจ้ะ อันนี้เลขได้จากไสจ้ะเนี่ย จากเรือบ่จ้ะ
ไม่แล้ว
แต่ว่าให้เด็กน้อยจับให้เด็กน้อยจับ
ให้เขาหยิบให้เฉยๆอืม
อ๋อหยิบให้ซื่อๆอ๋อ
แต่ว่าผม
พอดีก็มาเสี่ยงโชคมาเสี่ยงดวงอยู่วัดเนาะจ้ะเนาะ
อืม
อืมแต่ว่า
ค่ะ
ดวง
จ้ะครับแม่ค่ะ
แต่ว่าอยู่หันก็ว่าเห็นสองสามเนี่ย
อืม
เพิ่งฟังตัวถามเห็นสองสามยังมึงตาใหม่
เราคือดี
อืมอ้ายจุดธูปบ่จ้ะเมื่อกี้
อ๋อก่อนบอกบอกแล้วว่าหาเห็ดบ่ได้กะ
จุดธูป
ให้เห็นโชค
ขอให้เห็นโชคเด้อว่าหวังโชคหวังลาภแล้วหาเห็ดบ่ได้ได้ว่าที่
จ้ะ
อันนั้นก็จุดธูปหาดอกหาดอกเสียบพร้อมกันปั๊บแต่ดอกหนึงบ่ลงดอกหนึงมันล้มเอียงปั๊บสี่ไปทั้งปุ่นนะ
อ๋อเอียงปั๊บสี่มาทาง
นี่จะหาเรือ
เออก็เลยมาเลยมาเบิ่งทางนี้ก็เลยเห็นอยู่หม่องตาใหม่น่ะก็ถามอยู่ว่าตา
เรือลำที่หนึ่งเนาะ โอ้แสดงว่าเขาสี่เนาะ
สิคิดว่า
เขาสี่ให้มาเฮาเห็น
เออคิดว่าน่าเสียบ แต่ว่าดอกนั้นบ่ลงแต่ดอกนั้นล้มเอียงไปดอกเดียวสี่ไปทั้ง ตัวเรียฟังตรงขามทั้งนี้
อืม
ก็เลยว่ามันก็เห็นท่าน
ไหม้หมดแล้วบ่จ๊ะเมื่อกี้นี้
ยังครับ
ยังบ่มันเอียงมาของมันเองเป็นบ่จ๊ะ
หมดตอนแรกเลย
บ่
จุดธูปปั๊บแล้วก็ว่าอธิษฐานตัวแรกก็เสียบพร้อมกันปั๊บแต่ดอก ดอกหนึ่งบ่ลงดอกหนึ่งล้มเฉียงงับไปเลยก็เลยจับเสียบไง
อืม บ่ อืมจับเสียบใหม่ บัดนี้ก็
<laughs> ก็เอ๊ะเป็นสิสี่ไปบอกทั้งนั้นว่าคิดว่าในใจเจ้าของเลยก็มาเบิ่งกันว่า
จ้ะ ก็คิดว่าเขาสิซี้เนาะ
ก็เลยเห็นสาม อืม
หืม
สิคิดว่าเขาสิซี้ให้มาเบิ่งอยู่เรือลำที่หนึ่งเนาะ
ก็เลยคิดว่าจังซั่นนะ อืม
ไหนล่ะ
แล้วในมึงตาไม่น่ะสองสาม
เห็นเห็น บ่
ว่าผมเห็นสองสามเนี่ย
หลวงตา
เห็นสองสามอยู่นำมัน
เห็นดำดำ
ไม่
ตาไม่มันเป็นตาหน่อยๆอยู่ตรงขามตรงขามเฉียงกับไม้ไผ่จังซี่ล่ะมันยึดติดอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวจะไปเบิ่งเดี๋ยว
บ่
แต่ว่า
อ๋อ
หลวง
ตั้ง
เห็นชัดบ่จ๊ะ
พ่อเราเก็บมาจากไหน
โอ้
เด็กสามชัดเดียวเด็กสองเนี่ยมันคล้ายๆมันอยู่ตัวเดียวกัน
โอ้ ไหนไปดูหน่อย
บ่
มันคล้ายๆกับตัวเดียวกันนะ
ไปเบิ่งใหม่ป่ะอ้ายป่ะ เดี๋ยวเราตามคุณพี่ไปดูนะคะ อ่าจากที่ไปหาเห็ดไม่ได้นะคะ ก็กลับมาก็มาขอโชคขอลาภที่ อ่าวัดเรือล่มนะคะ ก็อธิษฐานขออย่างว่านะคะ หาเห็ดไม่ได้ก็มาขอโชคขอลาภก็ขอให้ เห็นตัวเลขนะคะ เราค่อยไปดูกับคุณพี่กันนะคะ แต่คุณพี่เขามองเห็นเป็นสามสองนะคะ ที่เรือลำที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้ค่ะ จุดใดเนอกจากไอ้าย
ยังอยู่อยู่
อ๋อจุดเนี่ยบ่
ยังอยู่อยู่ครับ หนึ่งสองหนึ่งสาม นี่แหละ
อยู่ข้างเรือลำที่หนึ่งเนาะ
ครับนี่
อันนี้สามบ่
นี่เลขสาม
หนึ่งอยู่ไสจ้ะ
นี่สาม เลขสองสองนี่สอง
หนึ่งสอง
เลขสอง เลขสองสาม
อ๋อสองสาม
สองสาม แต่เบิ่งอย่างหนึ่งสองมันกับสามยืนน้ำกัน
จ้ะ
ครับเบิ่งอีกตัวหนึ่งสองมันจะอยู่นี่
ลองส่งในหนึ่งเห็น
สองมันจะอยู่
จ้ะ
ไหมในโทรศัพท์
เห็นอยู่จ้ะเนี่ยชัดอยู่จ้ะ
เลขสามชัดแจ๋วเลย
จ้ะเนี่ยเห็นอยู่จ้ะเนี่ย
แต่เลขสองค่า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 สิมองตัวทึ่งทึ่งเลขสามนี่มันอาจจะเป็นเลขอ้างสี่เลขสองก็ได้ ได้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ว่ามันเป็นสองแต่บ่ค่อยชัดแต่สามเนี่ยชัด
จ้ะสามชัดเนาะ
ชัดเลยเพราะว่าจุด มาปั๊บมีดอกหนึ่งล่มมาทางนี้เลย
จ้ะ
เสียบปั๊บมันล่มปั๊บมาเลย
อืมมันลมปั๊บ
บ่บ่ยอมลงบ่ยอมลง
จ้ะ
นี่นะดอกอ่านะ
บัดนี้อ้ายไปเสียบใหม่เนาะ อืม
ก็เลยเสียบมาอีกดอกนึง
จ้ะบัดนี้ก็เห็นเป็นสามหนึ่งหรือสามสอง
แล้วก็ย้ายก็มาลูบนี่แล้วมาลูบมาทางนี้ก็ได้เห็นสองสามเลย
อ๋อสองสาม สองสามค่ะท่านผู้ชมกับคุณพี่นะคะ
ก็เสียบ
จุดนี้นะคะ
เห็นเลขไหม
เนี่ยจุดนี้ค่ะ จุดข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะ คุณพี่เขาก็มองเห็นเป็นสองสามนะคะ ตรงนี้นะคะ
สองสาม
ค่ะก็เห็นแล้ว
หกหนึ่ง
สามห้าหก
เจ็ดหนึ่ง
ชัดเลย
ชัดเลยบ่จ้ะจุดไหนเนาะคะเนาะ
มีเลขแปด
จุดไหนคะ
นี่นะนะนะอันนี้เป็นเลขหนึ่งอีกข้างล่างเป็นเลขเจ็ดเนี่ยเลขหนึ่ง
มาสูง
สีดำ เป็นตัวเลขแปดอะ
เอ้ยเป็นอะไรเกาะอย่างนั้นนะลูก
กับเลขเก้า
เห็นบ่จ้ะอย่างนี้เห็นไหมคะ
เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่ง แปดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้า เจ็ดหนึ่งอะไรนะมิเจ็ดหนึ่งแปดเก้า
เห็นไหมคะอย่างนี้
พี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง
เห็น
เห็น
อืม
สามห้าสอง
แล้วขอแป้ง
ดวงใครดวงมันเด้อ
<laughs> สองคนเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช้แป้งเยอะกว่าเจ็ดหนึ่งสอง
อ่าน้องอีกน้องอีกคนหนึ่งก็มองเห็นเป็นสามห้าหกใช่ไหมคะ อืม น้องอีกคนหนึ่งก็มองเห็นเป็นสามห้าหก อ่ะแล้วป้าล่ะคะ
ขอ ไม่ขอเจอ
มีการกระซิบบอก
ไม่เจอตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
นี่เหรอ
มาจากไหนเนาะคะเนาะจากไหนคะ
จากภาษา
ปราสาทเคยมาไหมคะ
ยังเลย
ไม่อีก
โอ้ยังไม่เคยมาเนาะ
ไม่
พอแล้วค่ะ
ไม่เอาจะจับมือ
ยังไม่เคยมาพอดีก็มาเห็นที่
มันจะจับมือ
อ่ายังไม่ได้ลูบแป้งนะคะ ก็เห็นที่
ไม่ขอหน่อย
เรือลำที่หนึ่งนะคะ
ไม่ขอ
ข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะ
ไม่ขอหน่อย
เห็นไหมพายเห็นไหม เป็นไม้พายเห็นไหม ก็ห้าหก
นี่
เลขหนึ่ง
สามห้าหก
สามห้าหก
เจ็ดหนึ่ง
ชัดเลย
ชัดเลยบ่จ้ะจุดไหนเนาะคะเนาะ
เลขแปด
จุดไหนคะ
นี่นะนะนะอันนี้เป็นเลขหนึ่งข้างล่างเป็นเลขเจ็ดเนี่ยเลขหนึ่ง
มาสูง
สีดำ เป็นตัวเลขแปดอะ
เอ้ยเป็นอะไรเกาะอย่างนั้นนะลูก
กับเลขเก้า
เห็นบ่จ้ะอย่างนี้เห็นไหมคะ
เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งอะไรอ่ะ
แปดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้า หนึ่ง
ชัด
อะไรนะมิเจ็ดหนึ่งแปดเก้า
เห็นไหมคะอย่างนี้
พี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง
เห็นไหม
เห็นไหม
อืม
สอง สามห้าสอง
แล้วขอแป้ง
ดวงใครดวงมันเด้อ
สองคนเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เจ็ดหนึ่ง ใช้แป้งเยอะกว่าเจ็ดหนึ่งสอง
ใช่เหมือนกัน
อ่าน้องอีกน้องอีกคนหนึ่งก็มองเห็นเป็นสามห้าหกใช่ไหมคะ
เห็นเห็นต่าง ใช่
อืม น้องอีกคนหนึ่งก็มองเห็นเป็นสามห้าหก อ่ะแล้วป้าล่ะคะ
ขอ ไม่ขอเจอ
มีการกระซิบบอก
ไม่เจอตรงไหนแม่
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
นี่เหรอ
มาจากไหนเนาะคะเนาะจากไหนคะ
จากภาษา
ปราสาทเคยมาไหมคะ
ยังเลย
ไม่อีก
โอ้ยังไม่เคย
ไม่
พอแล้วพอแล้วค่ะ
มาเนาะ
ไม่เอาจะจับมือ
ยังไม่เคยมาพอดีก็มาเห็นที่
มันจะจับมือ
อ่ายังไม่ได้ลูบแป้งนะคะ ก็เห็นที่
ไม่ขอนอน
เรือลำที่หนึ่งนะคะ
ไม่ขอ
ข้างเรือลำที่หนึ่งนะคะ
ไม่ขอนอน
เห็นไม้พายเห็นอะไรเลย เป็นไม้พายเห็นไหม
ลอตเตอรี่มาสองคนนะคะ สองแผงนะคะ ไม่ต้องหลบหรอกค่ะ
มิดไหมอ่ะ
บ่มิดเลย
ยังไม่ได้ไปทำงานเอง